นี้ก็เริ่มแล้วนะคะ 8:40 เนาะ เร็วกว่าเดิม 20 นาทีนะคะ ท่านผู้ชมสบายดีไหมคะวันนี้ก็พามาเย็บผ้าเย็บเนาค่ะวันนี้หัวข้อของเราก็คือการเนา การเนาเป็นการเย็บผ้าเพื่อตรึงผ้าสองชิ้นให้เขาเข้ามาอยู่ ด้วยกันนะคะเหมือนกับว่ายึดไว้ก่อนที่เราจะเย็บของได้สอง เย็บผ้าทั้งสองชิ้นให้ติดกันตอนนี้เราก็เตรียมผ้าไว้ ผืนเดิมที่เป็นผ้า จากผ้าถุงเอามาทำเป็นกางเกงชุดนอนชุดใส่เล่นอยู่บ้านนะคะข้างใน เสร็จหมดแล้วค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมหนึ่งท่านที่เข้ามารับชมนะคะขอบคุณมากค่ะนี่ก็คือกางเกงที่เย็บ ถาวรเขาเรียกว่าเย็บถาวรแล้วหลังจากที่เราเนาไว้นะคะเย็บถาวรด้วยแล้วก็กุ้นริมด้วยเรียบร้อยแล้วนะคะกันลุ่ยทีนี้ก็คุยกับเพื่อนผู้ชมว่าวันนี้เราจะทำการเนาค่ะเนาก็คือยึดผ้าสองชิ้นซึ่งเป็นชิ้นกางเกงกับผ้าที่เราตัดแล้วก็ทำเป็นเอวนะคะก็ไม่ยากค่ะเพราะว่าใช้จากชายผ้านั่นเองนะคะผ้าที่เหลือจากชายผ้าความยาวเราก็ตัดออกมาแล้วก็ใส่ให้เป็นเอว ซึ่งก็จะต้องเย็บ เนานะคะเนาก็คือนี่ค่ะใช้ด้ายสีเขียวเหมือนเดิมนะคะเพื่อ ให้เห็นชัดเจนเนาะ ด้ายเนาก็จะเป็นด้ายที่ มีความเหนียวน้อยกว่าด้ายที่เย็บจริงนะคะด้ายเย็บจริงเราใช้ด้ายนี้ค่ะเป็นสีน้ำเงินนะคะส่วนด้ายเนาก็จะเป็นด้ายสีเขียวซึ่งดึงแล้วก็จะขาดด้วยค่ะ เรามาเริ่มเย็บเนากันเลยนะคะเนาก็จะมีทั้งแบบที่เนา ให้เป็น ฝีเข็มเท่าๆกันแบบนี้นะคะอันนี้คือไม่ต้องการความเหนียวความแน่นอะไรเพราะว่าผ้าเราบางๆเราเย็บเนาแบบ ฝีเข็มแบบนี้ได้เลยนะคะแต่ถ้าต้องการให้ เขามีความ ยึดแน่นกว่านี้ก็จะมีวิธีเนาที่ เหมือนกับว่า มีถี่สลับห่างอยู่เงี้ยนะคะเย็บถี่สลับห่างไปเรื่อยๆเลยนะคะเพื่อให้เขายึดได้เหนียวมากขึ้นค่ะนี่ก็จะ ใช้ ความ รู้สึกจากการกะเหมือนเดิม <laughs> กะเอาไว้ว่าจะอยู่ประมาณนี้ของขอบเอวที่เราเอามายึดนะคะ ก็เย็บลงไปเลยค่ะ ปักเข็มลงแล้วก็เอาขึ้นนะถ้าต้องการให้ฝีเข็มสั้นก็เอาสั้นหน่อยเนี้ยนะคะ แล้วก็ถ้ายาวก็ยาวไปนะคะ ก็ง่ายมากค่ะ การเนาไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษเลยนะคะ ไม่เหมือนกับการ สอย หรือการด้นนะคะ การด้นการสอยนี่ก็จะต้องใช้ความมานะหน่อยนะคะ เย็บในที่แจ้งๆแบบนี้นะคะ ตะวันมาแรงแรงเนาะท่านผู้ชมเนาะ8 โมงเช้าวันนี้ก็แรงสุดและแดด แต่ตอนเช้าที่ตื่นท่านผู้ชมสังเกตใช่ไหมคะว่า แสงแดดเริ่มมาตั้งแต่ตี 5แล้วเนาะแสงแดดไม่ใช่แสงสว่างจ้า แต่ว่ามันมีความสว่างของดวงอาทิตย์นะคะส่องมาที่บ้านเราเนี่ยแบบ สว่างมากเลยนะคะ ตั้งแต่ตี 5แล้ว เนาะที่ไหนก็คงจะเป็นเหมือนกันนะปีนี้นะคะ รู้สึกอย่างนั้นเลยตื่นมานี่ โอ้เราเหมือนกับเราตื่นสายเลยนะคะ ทั้งที่เราตื่นตี 5นั่นแหละ แต่ความสว่างนี่แบบมากันเต็มๆแล้ว ขอบคุณสองท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ตอนนี้ก็กำลังเนาผ้าที่เป็นเอวนะคะ ที่เราเย็บกางเกงไว้ให้เขาเป็น ขอบเอวอะเอามาติดกัน อันนึงทำเป็น โชว์ด้านนอกนะคะ ส่วนอีกอันนึงก็ ด้านตอนนี้เรากำลังเย็บเนา ที่ด้านในอยู่ทำไมถึงต้องเย็บด้านใน เพราะว่า เราจะได้กะถูกว่า ความ สูงขอบเอวที่เรา เย็บพับไว้แล้วเนี่ยนะคะ เราจะให้เขาสูงจากขอบเอวกางเกงเนี่ย ประมาณเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะคะ ขอบคุณทั้ง5ท่านนะคะกำลัง เล่าถึงเรื่องการเนาอยู่นะคะ ในวันนี้เนาะท่านผู้ชมสบายดีกันนะคะ อากาศแถวบ้านท่านผู้ชมเป็นยังไงมีฝนตกไหมคะ ที่นี่ฝนไม่ตกมาวันนี้วันที่ถ้าวันนี้ไม่ตกก็จะเป็นวันที่3แล้วค่ะ2 วันที่ดิฉันปลูกต้น ปลูกเมล็ดของผักหวานป่า ก็ฝนทิ้งไป ก่อนจะปลูก1 วันเนาะ ปลูกตอนเย็นไม่มีฝนแล้วแต่ดินยังฉ่ำยังเปียกอยู่เลยค่ะ ตอนนี้เมื่อวาน ก็ไม่มีฝนมาอีก เราก็ต้องไปรดน้ำ <laughs> ท่านผู้ชมคะรดน้ำเริ่มรดไปหลาย มีงานให้ทำไปหลายอีกแล้วนะคะ หลังจากที่ก่อนนั้นก็รดแต่ผักที่เราปลูกเอาไว้กิน ก็ไม่ใช่ผักอะไรเยอะแยะ ให้ท่านผู้ชมได้ชม ภาพบรรยากาศด้วยเนี่ยค่ะสวยๆจากต้นบอนสีแล้วก็ สวยๆจากต้นเชอรี่ ตอนนี้ก็เลยมีงานที่จะขอบคุณ7ท่านนะคะ วันนี้วันหยุดท่านผู้ชมเตรียมจะไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างคะ ท่านที่เป็นยูทูบเบอร์ก็คงจะเตรียมคอนเทนต์กัน <laughs> สำหรับวันเสาร์นี้ ดิฉันก็เนี่ยค่ะ มาทักทายท่านผู้ชม ด้วยการพาท่านผู้ชมมาชม บรรยากาศรอบๆ นะเสียงที่เงียบให้ฟังก็คือเสียงนก กระจาบทองค่ะรังเขาอยู่ตรงนี้เองค่ะเนี่ยเขากำลังบินแบบหยอกเย้ากันเล่นอยู่เนี่ยนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นบินกันอยู่เนี่ยค่ะ ต้นนี้เลยนะคะ ติดกับที่ดิฉันนั่งเลยค่ะ ไม่ได้ไกลเลยนะคะ เนี่ย ตรงนั้นก็จะเป็นกระจาบทอง ส่วนที่อยู่ถัดออกไปนั่นก็จะเป็นนกเอี้ยงค่ะ ที่เห็นเนี่ยค่ะ ตรงนี้ เดี๋ยวชี้ให้ตรงๆ นี่ ตรงนี้คือนกเอี้ยง นกเอี้ยงที่เป็นนกกิ้งโครงนะคะ ทิ้งนงโน่งนงนั่นแหละค่ะ มาทำรังอยู่เรื่อยเลย บางครั้งก็พาลูกตกลงมาทั้งรังเลยนะคะ จะว่ารอดก็ช่วยได้1ตัวแต่หลังจากนั้นค่ะ แต่ก่อนหน้านั้นนะคะ ตายไปตั้ง 3-4 ตัวเลยค่ะรังเดียวกันนะคะ เพราะว่าเขาตกมาในช่วงกลางคืนเราไม่เห็นค่ะ เช้ามาดูจะเอาน้ำมารดต้นมะลิ เอ้ามะลิก็อยู่ข้างหน้าเนี่ยค่ะ เอ้ามีตัวอะไรลายๆอยู่ที่พื้นโอ้ถึงได้รู้ว่า พากันตกลงมาทั้งรังเลยน่าเสียดายนะคะกำลังจะมีขนแล้วค่ะท่านผู้ชมทั้ง9ท่านยินดีต้อนรับนะคะ Good morning Hello อรุณสวัสดิ์ค่ะ ตอนนี้กำลังเย็บ ที่เรียกว่าสอยที่เรียกว่าเนานะคะ ก็ใช้ด้ายเก่าอย่างที่ บอกกับท่านผู้ชมเมื่อวานนี้เนาะด้ายเก่านี่เรายังไม่เสร็จงาน เพราะฉะนั้นใช้ต่อไปได้เลยค่ะนะคะใช้ด้ายเขียว เนาตรงนั้นนิดตรงนี้หน่อยนะคะ เป็นแบบไม่ต้องทิ้งได้ เราก็ ใช้กันไปนะคะ ที ด้ายเขียวนี่ นานมากแล้วไม่เคยหมดเลย <laughs> เพราะว่าอย่างนี้แหละค่ะ ใช้ซ้ำไปซ้ำมาอยู่เนี่ยนะคะ ไม่หมดก็ไม่เป็นไรค่ะ เก็บเขาไว้ได้เนาะ ก็ไม่เน่าไม่เสีย จะยาวนานแค่ไหนซื้อได้หลอดเดียว ใช้ได้ตลอดชีวิต <laughs> ใช่ไหมท่านผู้ชม อุ้ยขอบคุณค่ะ อ๋อพ่อบุญเหรอคะพ่อบุญส่ง กดไลค์ให้เหรอคะสงสัยจะเป็นไลค์ของพ่อบุญแน่ๆเลยเนี่ย ค่ะเราก็จะคุยกันไปด้วยเวลาไม่นานนะคะท่านผู้ชม วันนี้ก็จะต้องเข้าเมืองไปทำธุระเกี่ยวกับมือถือค่ะ ไปต้องไปหาร้านซ่อมมือถืออีกแล้วนะคะ <laughs> โอ้ขอบคุณทั้ง 14 ท่านนะคะ Good morning how are you นะคะนี่ก็เป็นการเนาที่เราเนามา ครบแล้ว ตอนนี้เราเนามาขอบเอวได้แล้วค่ะท่านผู้ชมนี่เป็นแค่การเนาเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ห่วงความสวยความงามนะคะค่อยๆ ไปเย็บ เอาแต่นี้ก็จะทำ ขอบให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่าเนี่ยค่ะขอบเขาเป็นอย่างนี้นะคะนี่คือด้านนอกค่ะที่เราจะโชว์เวลาเราสวมนะคะเราสวมแล้วเราก็จะเห็นขอบเอวเป็นอย่างนี้ส่วนด้านในที่เราจะพับลงก็คือหน้าตาเขาจะเป็นอย่างนี้นะคะเห็นด้ายเนานะคะซึ่งเราก็จะค่อยมาเย็บเสร็จแล้วเราค่อยมาเอาด้ายเนาออกนะคะตอนนี้ก็พับลงมาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะเขาก็จะปิด ขอบเอวให้เราพอดีพอดีเลยนะคะนี่คือด้านนอกค่ะส่วนนี้คือด้านในซึ่งเราจะสังเกตว่าอันไหนอันนอกอันในสำหรับน้องๆที่ยังไม่เคยเย็บก็คือเรามีตะเข็บใช่ไหมคะตะเข็บแล้วก็ มีความไม่เรียบร้อยอยู่ด้านในส่วนด้านนอกเราก็จะมีความเรียบร้อยฝีตะเข็บอยู่ตรงนี้ก็จะมองไม่เห็นเลยใช่ไหมคะเนี่ยค่ะดึงก็ไม่หลุดเลยนะคะเพราะเราด้นถอยหลังไปตั้ง2รอบเลยค่ะนี่ก็เป็นการเย็บที่แน่นดีค่ะเย็บแล้วก็เพลินเพลินนะคะเป็นงานอดิเรกที่ทำแล้วเพลินค่ะท่านผู้ชม ไม่ได้เหนื่อยยากอะไรเลยนะคะ เหมาะกับการทำแล้วก็เนี่ยยิ่งได้ทำแล้วมาพูดคุยทักทายกับท่านผู้ชมนะคะยิ่งรู้สึกว่าโอ้โห สุขใดไหนเล่าจะเท่าการไลฟ์สดเลยนะท่านผู้ชมค่ะเนี่ยค่ะให้เห็นบรรยากาศ เดี๋ยวไม่เห็นดิฉันเลยท่านผู้ชมจะบอกว่าขอเห็นหน้าด้วยเอาสักครึ่งหนึ่งเนาะท่านผู้ชมเนาะ <laughs> ทานข้าวกันหรือยังคะ กับข้าวมื้อเช้าเป็นอะไรวันนี้ที่บ้านทำแกงเลียงนะคะวันก่อนทำแกงเลียงค่ะเราใช้แกงเลียงกุ้งสดเนาะ กุ้งเนี่ยค่ะ เอามาตำใส่โขลกใส่ในหม้อแกงด้วยเนาะก็จะทำให้น้ำแกงข้นนะคะแล้วก็ใส่หัวหอมเป็นหัวหัวเลยนะคะ ใส่หัวหอมเยอะๆเลยเป็นหัวหัวเลยค่ะลงไป ในหม้อแกงที่เดือดๆเนาะ จากนั้นก็ ค่อยใส่ เครื่องแกงที่เราโขลกไว้เนาะก็จะมีกะปิมีพริกไทยมีหอมแดง แล้วก็มีกุ้งอีกนะคะทำเป็นน้ำแกงทำเป็นเครื่องแกงเอาไว้ไปใส่ ถ้าอยากเผ็ดนิดก็ใส่พริกขี้หนูสักหน่อยนึงก็ได้ค่ะ แต่พริกไทยนี่ก็เผ็ดแล้วนะคะ พริกไทยก็ทำให้เรา ทานเข้าไปก็เผ็ดแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นก็เอาแค่ อย่างที่ว่าเนี่ยแหละค่ะ เอาแค่ตัว พริกไทยโขลกๆให้ละเอียดนะคะ ใส่ลงไปก็โอเคแล้ว อันนี้เราจะเย็บด้นในส่วนที่เป็นขอบเอวด้านนอกก่อนนะคะ ซึ่งพอเราเย็บแล้วเนี่ยเขาก็จะกลายเป็น ขอบเอวที่ พอดีพอดีนะคะทำไมไม่เย็บพร้อมกับข้างใน เพราะว่า เราจะ เอามากำหนด เปรียบเทียบดูค่ะว่าเขา เป็นเส้นตรงแค่ไหนโอเค ถ้าเราเย็บพร้อมกับข้างในได้ไหมคะ ก็จะลองดูเนาะ ถ้าเราเย็บทีเดียวก็จะเสร็จทีเดียวเลยนะคะ เพราะว่าผ้าเราเยอะ เราเย็บทีเดียวเลยดูสิคะ ว่ามันจะสวยงามไหม ถ้าไม่สวยเราค่อยแก้ใหม่ เรามีเวลาเยอะ <laughs> ขอบคุณท่านผู้ชม 13 ท่านนะคะ อยู่เป็นกำลังแรงใจ อยู่มาทักทายกันไปนะคะ ก็เย็บด้นไปค่ะ ตอนนี้เป็นการด้นนะคะ ผ้าไม่หนาค่ะ ก็ด้นได้ นะด้นแบบ สองชิ้นติดกันได้เลยนะคะ ข้างในเราเย็บประกบโดยการเนาเอาไว้ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องห่วง เราเย็บได้ ท่านผู้ชมมองไม่เห็นแน่เลยเนาะ เพราะว่าสีผ้าเขากลืนกันไปกับ แสงที่ ส่องมาด้วยนะคะ สีน้ำเงินก็เอาเป็นว่า จากเนานะคะ เราเนาเอวเสร็จแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ตอนนี้ก็จะเป็นการ เอาส่วนที่เราเนาไว้เนี่ยแหละค่ะ ท่านผู้ชม มาเย็บสอย เย็บ อะไรนะ ด้นไป เรียกว่าด้นนะคะ ด้นไปเรื่อยๆ ให้มันเป็นเหมือน ข้างหน้าเป็นฝีจักรเย็บ ส่วนข้างในก็จะเป็นด้ายที่เขาเป็น ซ้ำไปซ้ำมาก็จะหนากว่า ก็จะไม่เรียบสวยเหมือนด้านนอกนะคะ นี่ก็คือด้านนอก เนี่ยค่ะ ด้านนอกที่เรากำลังทำเราก็จะกำหนดฝีเข็มได้ ว่าเราจะเอาลงไปให้เขามีความถี่เท่ากันกับ อุ้ย <laughs> เท่ากันกับฝีเข็มมากน้อยแค่ไหนก็กะไปเลยค่ะ เย็บได้ตามสบายเลยนะคะ แสงต้องดีนะคะ ถ้าแสงไม่ดีเราจะทำฝีเย็บไม่ตรงค่ะ โอ้ 13 ท่านนี่เหนียวแน่นมากขอบคุณมากนะคะ นี่เราก็ คุยกันมาตั้ง14นาทีแล้วนะคะก็เนาเสร็จตอนนี้ก็กำลัง มีการด้นนะคะเพื่อที่จะ ให้ฝีเข็ม สวย ตามที่บอกท่านผู้ชมนั่นเองค่ะ นะคะ พยายามยกให้ท่านผู้ชมได้เห็นด้วย คนแก่เย็บก็อย่างนี้แหละค่ะท่านผู้ชมสายตาก็ยาว นะคะใส่แว่น ใกล้ตามากก็มองไม่เห็นนะมันต่างกันจากตอนเป็นวัยรุ่นกันอย่างนี้แหละ เนี่ยค่ะ ฟังเสียงนกไปนะคะ มีนกร้องอยู่ข้างๆนี่แหละค่ะ กระจอกตาลกระจาบทองกระจอกบ้านกระติดขี้หมู นกกระจาบ นกกางเขน นกเอี้ยงกิ้งโคง นกเอี้ยงสาลิกา นะคะมากันทำรังกันอยู่ที่นี่ส่วนนกกระเต็นนกกระเต็นแถบอกขาวนี่เขามีเวลามาหาเราเขาจะมากินแต่ปลาอย่างเดียวค่ะ ไม่ได้มาเพื่อที่จะสร้างรังที่นี่นะคะรังของเขาน่าจะอยู่ในป่านะคะ ท่านผู้ชม เขาจะมาเยี่ยมทีเขาก็จะส่งเสียงแจ๊ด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 นะนี่คือเสียงนก กระเต็นแถบอกขาว สีก็จะสวยเห็นครั้งแรกตื่นตะลึงมาก พอตอนนี้ก็เฉยๆ เหมือนนกกระจาบทองนะคะเห็นตอนแรกก็อู้สวยแท้สีทอง ปีนั้นก็5 ปีที่แล้ว เขาก็กลัวเราค่ะพอเห็นเรานี่ก็วิ่งบินหนีเลยนะคะ พออยู่กันมาปีที่4ปีที่แล้วค่ะทำรังนี่ก็แทบจะบินโฉบเอาหัวเราไปเลยนะคะพอมาปีนี้ค่ะมาเกาะอยู่กันเลยนะคะต้นนี้ไม่เคยมาก็มาเพราะว่าตอนนี้เราเอาต้นที่เขาเคยทำรังออกแล้วเพราะว่าเราต้องการที่ให้กับทุเรียนนั่นก็คือต้นของ มะขามเทศ โอ้โหมะขามเทศนี่เขาโตเร็วมาก แล้วก็ให้ ร่มให้เงา ให้กิ่งที่หนาแล้วก็ให้กิ่งที่เบาเหมาะกันกับการสร้างรังของนกกระจาบทองมากเลยค่ะเขาก็ทำรังออกลูกออกหลานไปพอปีที่แล้วเราตัดก็เขาเลยตามเรามาที่นี่เลยค่ะ ไปตัดกิ่งต้นไม้ออกเขาก็เลยตามมาทำที่ต้นเชอรี่ซึ่งก็ไม่น่าจะมาทำเขาก็ยังทำนะคะเพราะว่าเขามาเด็ดใบเชอรี่ออกนู่นนะคะ บินโฉบมาที่รังแล้วอ่ะ ไล่กันไปไล่กันมาอยู่เนี่ยนะคะตัวเมียก็เลี้ยงลูกไป เราก็นั่งเย็บผ้ามองพวกเขาไป นี่คือเอี้ยงจิ้งโคงค่ะ อยู่ข้างๆเขานั่นแหละ ขอบคุณทั้ง 20 ท่านนะคะท่านผู้ชม ขอบคุณค่ะ หวังว่าวันนี้จะเป็นวันที่ดี หวังว่าวันนี้ทุกท่านจะมีความรู้สึกสบายปลอดภัยนะคะ อยู่ที่ไหนทำอะไรก็ให้ราบรื่น ให้อยู่ดีและก็มีความสุขค่ะ จิตใจสบายๆนะคะ ก็นั่งเย็บผ้านี่ก็สบายค่ะ แดดร้อนไหมคะ ร้อนเหมือนกันนะคะ ร้อนเหมือนกันค่ะ มีเหงื่อแล้วค่ะ โอ้ 2 ไลค์แล้วขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับการ ให้กำลังใจนะคะ จากสองไลค์ของท่านผู้ชม ท่านผู้ชมก็คงจะไม่ได้ชื่นชอบอะไรหรอกนะคะ คงจะมีความรู้สึกว่าอยากกดเป็นกำลังใจให้ใช่ไหมคะ ขอบคุณหลายๆเลยค่ะ เย็บผ้าให้ฟังให้ดูทุกวันเลยนะคะ ท่านผู้ชมอยากให้คุยเรื่องอะไรก็ฝากคอมเมนต์ใส่เข้ามาให้นะคะ จะได้ทักทายพูดคุยกันในเรื่องที่สนใจของชุมชนของเรานะคะ ท่านผู้ชมที่เพิ่งเข้ามาก็คงสงสัยว่านั่งเย็บอยู่ ก็เป็นการเย็บขอบเอวกางเกงค่ะ หลังจากที่ตัดเย็บทำเย็บขาเรียบร้อยเย็บเป้ากางเกงเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เหลือใส่เอวค่ะท่านผู้ชม ใส่ขอบเอวค่ะ โดยการเนานะคะ ตามหัวข้อที่เป็นชื่อไลฟ์สดของเราวันนี้นะคะ เนาเสร็จแล้วก็เลยมาเย็บผ้าให้ติดกันแบบถาวรนะคะ ใครมากระตุกกระตุกแม่อยู่พี่แมนหรือพี่บุญ <laughs> พี่แมนมานอนใต้แคร่นะคะ ก็เย็บสอย ก็เรียกว่าสอยไหมไม่สอยสิ อันนี้ต้องเป็นการด้นนะคะ ก็ด้นถอยหลัง เป็นการเย็บถาวรเลยนะคะ เอวกางเกงก็จะหนาไม่ใช่หนาทนทานเนาะ เหมือนกับเราไปให้ช่างเขาใช้จักรเย็บให้นั่นแหละค่ะ แต่ความที่ว่าที่นี่ใช้เวลาไปกับการ นั่งนั่งนอนนอนมันก็จะเสียทิ้งเปล่าเนาะ เราเลยหางานที่มีประโยชน์นะกางเกงขาดหมดแล้วกางเกงเก่านะใช้มาหลายปี ก็เอาแบบของกางเกงนั่นแหละค่ะมา ตัด ทาบกับผ้าที่มีอยู่เนาะ ผ้าถุงที่เป็นผ้าทอของไทยเราพื้นบ้านเรานี่แหละค่ะ นะคะ ได้มาแล้วก็เก็บไว้ไม่รู้จะเก็บทำไมนานแล้วเสียดายผ้าเนาะท่านผู้ชมเนาะ เนี่ยค่ะ เย็บก็ไม่ยากเพราะว่าผ้าทอของเราเนื้อเขาจะบางเบา แต่ว่าเหนียวนะแล้วก็ได้เนื้อผ้าที่ดีๆยิ่งดีใหญ่เลยค่ะ เย็บก็จะ สำหรับผู้ที่ ชอบงานเย็บปักถักร้อยนี่ ใช้เวลามาเย็บ แบบนี้เพลินจริงๆเลยนะท่านผู้ชมนะ ในนี้14ท่านที่อยู่ด้วยกันโอ้ขอบคุณค่ะ ชิวชิวจิ๊บชิวชิวโอ้น่ารักมากค่ะเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้เชียร์อะไรอยู่คะ วันนี้เราเชียร์อะไรยังไม่ได้ชมเลยนะคะ ช่วงนี้วอลเลย์บอลกำลังฮือฮาเลยใช่ไหมคะ ขอบคุณที่แวะเข้ามาแล้วก็ฝากกำลังใจให้นะคะ จิ๊บชิวชิว ทานข้าวยังคะ ขอบคุณที่ทักทายเข้ามานะคะ เดี๋ยวกางเกงก็ไม่ยากเพราะว่าผ้าบางค่ะ ผ้าบางเย็บง่าย ขอบคุณที่กดไลค์นะคะทั้ง4ไลค์นี่เป็นกำลังใจให้กับ การ ไลฟ์สดของเราในวันนี้มากๆเลยล่ะค่ะ ขอบคุณทั้ง12ท่าน ที่อยู่กำลังใจนะคะ เย็บไปก็ เพลินไปค่ะใช้เวลาไปแบบสนุกสนานเลยนะคะกับการเย็บผ้าในเช้าวันนี้ ก็จะคุยกับท่านผู้ชมเย็บผ้าให้ท่านผู้ชมทักทายกับท่านผู้ชมไปอีก2นาทีนะคะจากนั้นเราก็จะ ขออนุญาต ปิดไลฟ์ละค่ะอีก2นาทีท่านผู้ชมฝากกดไลค์กด Subscribe ได้เลยนะคะ หากคิดว่าอยากจะชมเรื่องราวต่างๆนะคะวันนี้ถ้า ไม่ติดขัดอะไรนะคะก็จะ นำวิดีโอที่เตรียมไว้นะคะ สำหรับการไปเที่ยว ที่ฮอกไกโดนะคะวันนี้จะเป็นการไปเที่ยวที่ สวนสัตว์อาซาฮิยามะที่อยู่เมืองอาซาฮิค่ะว่า <laughs> อาซาฮิคาวะก็คือแม่น้ำส่วนยามะก็คือภูเขานะคะเมืองที่มีทั้งแม่น้ำและภูเขาอาซาฮิยามะอาซาฮิยามะนี่ก็จะมี สัตว์ที่เป็น สัตว์ในฤดูหนาวอย่างนกฮูกหิมะนะคะจะมาให้ชมกันวันนี้สวยมากเลยค่ะตัวขาวจั๊วะเลยนะคะแล้วก็มีนกเพนกวินเดินพาเหรดค่ะ มีพวกหมีขั้วโลกด้วยนะคะใส่ลงมาให้ในวิดีโอชุดนี้ค่ะอันนี้ยังมีบรรยากาศการเดินทางเมืองฮอกไกโดที่ นั่งรถไฟ JR ไปนะคะโอ้โห รถไฟนี่แบบ ผ่านวิวที่มีแต่หิมะนะคะ ได้เห็นหิมะกองเป็นเนินขาวสวยไปหมดยังไม่พอนะคะตอนลงไปที่สวนสัตว์ นี่แบบน้ำ เขาเรียกว่าอะไรน้ำหิ เม็ดฝอยหิมะ ก็โปรยลงมาด้วยนะคะแต่ว่าไม่ได้โปรยเยอะค่ะโปรยเบาๆเองนะคะโปรยเบาๆก็เลยไม่ได้เห็นภาพที่มามากๆเลยนะคะเสียดายเหมือนกันค่ะแต่ก็โอเคละได้ไปดูบรรยากาศนะคะโอ้ที่นั่นนะคะทั้งหนาวทั้งเย็นแต่ว่า ดีค่ะเป็นอุณหภูมิที่กำลังสบายๆเวลาเราไปเที่ยวแบบนั้นเราจะใส่ชุดเสื้อผ้าที่เป็นชุดกันหนาวอยู่แล้วนะคะก็เลย ไม่ได้รู้สึกว่าหนาวจับใจอะไรมากนะเป็นการหนาวที่กำลังทำให้รู้สึกเพลิดเพลินได้เที่ยวในบรรยากาศหนาวๆได้เหยียบหิมะแต่ถ้าเป็นหิมะที่คนเหยียบกันเยอะแล้วนะคะตกลงมาคนเหยียบเยอะก็จะลื่นนะคะแต่ว่าดีว่าเราไปนี่ก็ ทางสวนสัตว์จะมีพนักงานนะคะกวาดตักหิมะกันแบบงานหนักเลยล่ะค่ะ ทำอยู่ตลอดเวลาเลยเพราะว่านักท่องเที่ยวไปเยอะมาก นักท่องเที่ยวที่เข้าไปใน ชมสัตว์นะเพราะอย่างเพนกวินเนี่ยเขาก็จะมาเดินพาเหรดได้ ดีเดินออกกำลังกายของเขานะคะเฉพาะในช่วงที่ เป็นหน้าหนาวเท่านั้นนะคะ เลยจากหน้าหนาวเขาก็จะไม่มีพาเหรดของนกเพนกวินแล้วแต่ก็จะมีบรรยากาศสวยๆอย่างอื่นไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ใบไม้ดอกไม้นะคะ ญี่ปุ่นนี้ไปเที่ยวได้ทุกฤดูจริงๆเลยนะคะสวยจริงๆค่ะค่ะอันนี้ก็เวลาครบมาแล้วนะคะขออนุญาต ลาท่านผู้ชมด้วยการไลฟ์สดเวลาเพียงเท่านี้นะคะขอบพระคุณมากๆค่ะที่เข้ามานะคะพรุ่งนี้เราก็จะมาเย็บผ้าทำงานกันต่อแบบงานฝีมือแบบนี้นะคะเนี่ยค่ะท่านผู้ชม ก็สอยมาได้เยอะพอสมควรแล้วนะคะ เย็บมาได้เยอะแล้วค่ะด้านในจะไม่สวยอย่างที่บอกท่านผู้ชมก็คือเขาจะเป็นแบบนี้ละค่ะ ฝีเย็บฝีเข็มเขาก็จะแบบ ทับกันไปทับกันมานะคะแบบนี้เลยทำให้เราเอาไว้ด้านใน ส่วนด้านนอก ถ้ามองเห็นนะคะฝีเข็มก็จะเรียบเหมือนกับเย็บด้วยจักรเลยล่ะค่ะนี่นะคะก็คือการเนาแล้วก็นำผ้าที่เนาแล้วมาเย็บถาวรเพื่อทำขอบเอวกางเกงค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ ขอให้ทุกท่านอยู่ดีมีสุขร่ำรวยร่ำรวยค่ะ ต้องเก็บเข็มก่อนนึกขึ้นได้เดี๋ยวเข็มจะปักมือ เก็บได้เสร็จแล้วก็ต้องเก็บเข็มให้เขา อยู่ด้านนี้เพราะว่าเราไม่ได้เอาเข็มออกนะเดี๋ยวเราเย็บต่อ ต้องทำเป็นที่สังเกตไว้หน่อย เดี๋ยวเขาจะทิ่มมือเอา เนี่ยค่ะ